สวัสดี EP ที่ 3 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของดอกไม้นะครับ เป็นเรื่องของการสังเกตนะครับ มาสังเกตดอกไม้กันเถอะ นะครับ ในการสังเกตนะครับ เราก็จะมีหลักให้สังเกตง่ายๆ ดังนี้นะครับ ก็จะมี รูปร่าง มีสี แล้วก็มีดมกลิ่นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรูปร่างกันก่อนนะครับ รูปร่างของดอกไม้นะครับ ที่ เรา เคยเห็นเคยรู้จักหรือว่าที่ครูไปทัศนศึกษามาให้ดูนะครับ ก็จะมีรูปร่างหลายแบบมาก นะครับ บางคนอาจจะมองแบบเป็นช่อเดี่ยวก็ได้ บางคนอาจจะมองเป็น ช่อรวมเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นทรง สามเหลี่ยม นะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ เป็นวงกลม เป็นรูปไข่ เป็นวงรีนะครับ เป็นห้าเหลี่ยม เป็นหกเหลี่ยม แล้วก็เป็นแปดเหลี่ยมนะครับ อาจจะมีหลายเหลี่ยมกว่าแปดเหลี่ยมก็ได้ นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะมองเห็นเป็น รูปร่างแบบไหน นะครับ ต่อไปครับสีนะครับ สีมันก็มีหลายสีนะครับกลีบดอกนะครับที่ให้สีนะครับ ก็จะมีเยอะเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นวงจรสีเอามาให้ดูเข้าใจกันง่ายๆนะครับ ก็จะมีสีเหลือง สีส้มเหลือง สีส้ม สีแดง สีม่วง ม่วงแดงนะครับ สีน้ำเงิน น้ำเงิน ม่วงน้ำเงินนะครับ สีเขียว เขียวน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวเหลืองนะครับ สีมันก็มีหลายสีนะครับ ดอกไม้ที่เราเห็นเนี่ย บางคนเห็นสีไม่เหมือนกัน นะครับ ตอบออกมาเป็นสี ที่เหมือนกัน บางคนบอกสีเขียวเหลืองค่ะคุณครู บางคนบอกสีเขียวอ่อนนะครับ บางคนสีม่วงแดง นะครับ บางคนสีม่วงอย่างเงี้ยครับ นะครับ ก็จะมีหลายส่วน นะครับ ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อไปอันนี้นะครับ เราก็ไม่ได้ดมเนาะ ถ้าเกิดว่าเราได้มาเรียนกันเนี่ย เราก็จะได้ดมกลิ่นของดอกไม้ แต่อันนี้เราไม่ได้ดมไม่เป็นไรนะครับ การดมกลิ่นนะครับ ก็จะดอกไม้แต่ละชนิดก็บางชนิดก็มีกลิ่น บางชนิดก็ไม่มีกลิ่นนะครับ บางคนบอกว่ากลิ่นดอกไม้ชนิดนี้หอม นะครับ แต่บางคนบอกอุ้ยไม่ชอบเลยเหม็นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของบุคคลอีก นะครับ แต่ละชนิดก็จะมีเอกลักษณ์ต่างกันไป นะครับอ่ะมาดูนี่คือตัวอย่างของดอกไม้ครับ นี่เห็นไหม นะครับ เป็นรูปห้าเหลี่ยมเลยนะครับ อันนี้ก็ให้ดูด้านข้างนะครับ เป็นรูปคล้ายๆ รูประฆัง นะครับ รูปคนโทก็มีเห็นไหมครับ อันนี้ ดอกเข็มนะครับ ก็จะเป็น ช่อยาวๆก้านยาวๆอย่างนี้นะครับ อันนี้รูปกรวยเห็นไหมครับ รูปกรวยทรงเป็นรูปทรงเลยนะ ไม่ใช่รูปร่างนะครับ อันนี้รูปหลอดนะครับ คล้ายๆทรงกระบอกเนาะ นี้รูปลิ้นนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย รูปปากเปิดนะครับ คล้ายๆกับแจกัน การจัดแจกันนะครับ อันนี้ปากปิดนะครับ รูปทรงกระบอก รูปถั่วนะครับมาดูฝั่งนี้นะครับ นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปที่เป็นรูปร่าง ที่จะเป็นช่อซะส่วนใหญ่เลย นะครับมีหลายดอกนะครับ เป็นแบบนี้เนี่ยเป็นช่อแบบฉัตรก็มีนะครับเรียงกัน นะครับ เป็นแบบล่มก็มี นะครับ ก็ มีหลายรูปแบบนะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของ แต่ละคนด้วยนะครับอาจจะมองไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจมองเป็นร่มนะครับบางคนอาจมองเป็นจุด นะครับหลายๆจุด นะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะมองเป็นอะไรนะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับก็ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการสังเกตนะครับรูปร่างรูปทรงแล้วก็ดมกลิ่นนะครับดมกลิ่นก็อย่างที่บอกไปก็จะมีกลิ่นหอมกับกลิ่นเหม็นแล้วก็ ลักษณะของกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะตัวของแต่ละดอกแต่ละดอกไปนะครับสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ